สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการสอทพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์พร้อมด้วยพลตำรวจตรีจิรวัฒน์พยุงธรรมรองผู้บัญชาการสอทพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์สุดสงวนรองผู้บัญชาการสอทพร้อมด้วยตำรวจจากสอท ร่วมกันแถลงข่าวผลการทลายเครือข่ายห้องซื้อเฮียดังแปดแปดแปดพนันหวยใต้ดินออนไลน์รายใหญ่ของภาคอีสานในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม พลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าการทลายเครือข่ายหวยใต้ดินออนไลน์สืบเนื่องจากตำรวจชุดสืบสวน ตรวจสอบพบมีผู้โพสต์ข้อความรับแทงพนันหวยผ่านแอปพลิเคชัน Facebook มีการชักชวนให้บุคคลทั่วไปให้เล่นพนันผู้ที่สนใจต้องการเล่นพนันจะได้รับการดึงเข้ากลุ่มแอปพลิเคชัน ไลน์ ห้องซื้อเฮียดังแปดแปดแปดเข้ามาเป็นสมาชิกแทงหวยซึ่งมีทั้งหวยไทยหวยลาวหวยฮานอยจึงทำการตรวจสอบเพื่อค้นหาข้อมูลผู้เกี่ยวข้อง โดยตรวจสอบเส้นทางการเงินพบความเชื่อมโยงของบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องอีกทั้งพบข้อมูลที่อยู่และระบุถึงตำแหน่งการทำธุรกรรมทางการเงินซึ่งยืนยันได้ว่าเป็นการทำผิดโดยกลุ่มเครือข่ายมีการวางแผนและดำเนินการอย่างเป็นระบบกระทั่งชุดสืบสวนแกะรอยจนทราบว่ามีผู้เกี่ยวข้องในเครือข่ายนี้จำนวนหกรายจึงรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีลงวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเข้าจับกุมผู้เกี่ยวข้องในการกระทำผิดในขบวนการทั้งหมดหกราย ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลแอดมินรับผิดชอบจัดการบัญชีการโพสต์รับแทงหวยแจ้งผลรางวัลและดูแลสมาชิกในกลุ่ม ตรวจสอบยอดแทงผลกำไร รวมถึงการถอนเงินจากบัญชีธนาคารนำเงินไปใช้ในการบริหารจัดการหรือปกปิดแหล่งที่มา พลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าตำรวจได้นำกำลังเข้าจับกุมตัวได้ทั้งเครือข่ายพร้อมตรวจยึดของกลาง อาทิโทรศัพท์มือถือหกเครื่องโน้ตบุ๊ก iPad สมุดจดโพยหวยสี่เล่มรถยนต์หนึ่งคันที่บ้านพักในพื้นที่มหาสารคามจึงตรวจสอบพบหลักฐานว่ากลุ่มเครือข่ายมีการลักลอบเปิดรับแทงออนไลน์มานานกว่าสามปี โดยการตรวจสอบการเงินย้อนหลังตั้งแต่ช่วงมีนาคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มียอดเงินหมุนเวียนในระบบกว่า ยี่สิบ ล้านบาท สอบสวนเบื้องต้นทั้งหมดให้การรับสารภาพ โดยตำรวจเอาผิดผู้ต้องหาทั้งหกรายในความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือชักชวนให้เล่นพนันทั้งทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่รับอนุญาตความผิดฐานสมคบกันเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินอีกทั้งอยู่ระหว่างการตรวจสอบทรัพย์สินอื่นๆว่าได้มาจากการกระทำผิดหรือไม่ตามพรบฟอกเงินก่อนควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
คดีหนึ่งนะครับ ขออนุญาตขึ้นชาร์ตหน่อย เป็นคดีเรื่องเครือข่ายหวยใต้ดิน ห้องซื้อเฮียดัง เฮียดังแปดแปดแปดนะครับ อันนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่าเลขแปดแปดแปดเนี่ย เป็นเลขที่นิยมนะฮะไม่มีอะไรแล้วครับพวกที่เล่นการพนันเนี่ยนิยม พอเลขแปดเนี่ยถ้าเขียนเป็นภาษาอาหรับิกเนี่ยตัวเลขอาหรับิกเนี่ย พอตะแคงข้างเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษมันคือ infinity คือไม่มีที่สิ้นสุด ก็หมายความว่า จะรวยอ่ะนะไอคนทำเว็บจะรวยนะครับก็คิดเอาเนี่ยตัวเลขอย่างอย่างนี้เลยแล้วคนเข้าไปเล่น ก็จนนี่ครับ เจ้าของเว็บอะรวยนะครับสำหรับ เครือข่ายหวยใต้ดินเฮียดังแปดแปดแปดเนี่ย ชุดจับกลุ่มนะครับเป็นชุดของ กองกำกับการสามนะครับ ไซเบอร์สองเช่นเดียวกันนะครับภายใต้การกำกับดูแลของท่านผู้การนิพนธ์ อันนี้เขาได้แฝงตัวเข้าไปนะครับในกลุ่มผู้เล่น และสามารถสืบสวนขยายผลจนออกหมายจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดหกราย เป็นตัวจริงหมดเลยนะครับ เป็นตัวจริงหมดเลย ดำเนินคดีในข้อหาเกี่ยวกับพรบการพนันและฟอกเงิน แต่ก็ยัง ไปต่อได้นะครับจากการ ขยายผลท่านผู้การนิพนธ์นะครับกับผู้กำกับได้มาแจ้งว่าอันนี้น่าจะยังมีตัวไปต่อแต่จากการ ดูเส้นเงินแล้วเนี่ย คนที่จับเนี่ยก็เป็นเจ้าของแล้วล่ะอาจจะมีหุ้นส่วนรายอื่นหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวคงขยายผลต่อไปครับ ก็มีทั้งหมดสองเคสครับ มีทุกหวยนะครับมีหวยฮานอยหวยลาวด้วยครับ ตั้งแต่สองพันยี่สิบ
ใช้ ไลน์ แอดครับ ก็เป็นหมายความว่าก็สร้างห้อง ไลน์ ไปแล้วก็มี ห้อง ไลน์ แอด ที่ มีกัน นี่มันจะมี pop-up ขึ้นตามเว็บใช้สายตรวจออนไลน์แบบเอ้สายตรวจไซเบอร์เนี่ย เข้าไปดูแล้วก็ลองเข้าไป pop-up ทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นชักชวนเล่นการพนัน พอเข้าไปตรงนั้นแล้วมันก็จะมี ห้องไลน์ให้เราเข้าไปอยู่แล้วเราก็แฝงตัวเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว ที่เราเราทำทำมาเนี่ยประมาณที่เราเห็นเนี่ยยี่สิบกว่าล้าน ประมาณหกเดือน